สวัสดีครับช่างต้อมเพชรบุรีนะครับผมวันนี้ก็ นะครับมาอยู่กับเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับของลูกค้านะครับก็คันนี้นะครับลูกค้าทำเองครับแล้วก็ ไล่ไม่จบนะครับผมก็ถ้าใครทำเองไล่ไม่จบปัญหาเยอะนะครับยกรถมานะครับผมที่นี่รับจบทุกปัญหานะครับ กึ่งขวานเจียนะครับตัดเว้าเป่าดัดนะครับเชื่อมพอกย้ายขยายรวมถึงจูนกล่องเซ็ตช่วงล่างเซ็ตตัวรถเซ็ตโซ่สเตอร์ปั่น dyno ให้เสร็จเลยครับ ก็คือว่าทำเองนะครับนอกจากจะใช้เวลานานนะครับ ถ้าคนมีเวลามีรถหลายคันก็ ทำได้ครับบางคนก็ไล่เป็นปียังไม่จบก็มีนะครับผมก็มาหาผมนี่อาทิตย์เดียวนะครับจบขับได้แน่นอนนะครับกลับไปขับได้เลยนะครับจะวิ่งเท่าไหร่ก็บอกได้นะครับสเต็ปนี้สเต็ปนะครับหกสองชักห้านะครับผมก็น่าจะส่งแรงม้าประมาณ สิบเก้า ยี่สิบตัวแล้วครับผมอันนี้ต้องบอกก่อนว่าแรงม้า dyno ของผมนะครับ ไม่เหมือนกับที่อื่นนะครับ นี่ครับ dyno ผมนะครับส่งแรงม้ายี่สิบตัวครับ จี พี เอส หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ บวกครับผม อันนี้ก็ เป็นสเต็ปสี่วาล์วนะครับคาร์บูเรเตอร์นะครับผมนี่กล่องเดิมนะครับ ก็หน้าใหม่หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสบายๆนะครับอันนี้ก็เป็นสเต็ปขับเล่นนะครับทำกันมาเองแล้วก็ เอ่อไล่ไม่ได้นะครับจูนไม่ได้นะครับ อันนี้ก็มีปัญหาเครื่อง เกียร์สองมีปัญหานะครับก็ ลูกค้าบอกว่าไม่แน่ใจว่าประกอบแหวนถูกหรือเปล่าแหวนรองเกียร์นะครับก็เดี๋ยวเราผ่าเช็คให้ใหม่หมดเลยอยู่แล้วนะครับ เช็ดอัตราส่วนการอัดเซตฝานะครับเซตวาล์วนะครับให้หมดเลยนะครับรวมถึงนมหนูน้ำมันด้วยนะครับผม แล้วก็เรื่องของตัวรถด้วยนะครับนี่ครับอันนี้ก็จัดสภาพใหม่หมดนะ แต่ว่านะครับ ก็ยังไม่ได้ลงพื้นยังไม่ได้ลองวิ่งนะครับคันนี้ ก็เดี๋ยวนะครับผมรื้อเครื่องผ่าให้วันนี้นะครับ ผ่าวันนี้ประกอบวันนี้พรุ่งนี้จูนส่งงานเลยสองวันนะครับเพราะว่างานเครื่องเหลือแค่สิบกว่าตัวนะครับทำวันละตัววันละตัวก็เสร็จแล้วนะครับ เดือนหนึ่งผมรับงานเครื่องได้สามสิบตัวนะครับทำได้วันละตัวนะครับ ตอนนี้ก็พร้อมส่งนะครับ นี่ครับ แล้วก็ในรังไม้หนึ่งตัวนะครับ ตรงนู้นอีกหลายตัวเลยนะครับผมตรงนี้ก็กำลังจะประกอบให้อีกหนึ่งตัวนะครับยิงทรายแห้งไว้แล้วเดี๋ยวเหลือพ่นทรายน้ำนะครับ ก็สเต็ปขี่เล่นนะครับเนี่ยครับผมรับทำอยู่สองสามหมื่นนะครับไม่แพงนะครับ ก็ถ้าเอารถมาแบบนี้จะชัวร์กว่านะครับ จะชัวร์เลยแหละนะครับจะเอา G เท่าไหร่สั่งได้เลยนะครับผม test ให้นะครับเสร็จเลยนะครับ test ในนวด dyno ให้ก่อน สามสิบ สี่สิบรอบนะครับผมแล้วก็ลงถนน test ให้สามรอบ จี พี เอส คงที่ก็ส่งงานแล้วนะครับผม ก็จะเอาเท่าไหร่ก็สั่งได้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ